แม่เสือดำ สอนลูกล่าลิง คืนจันทร์เต็มดวงเงาแห่งป่าดงดิบยังมีชีวิต ทุกสายตาเฝ้ารอการเคลื่อนไหวแรกของผู้ล่าแห่งเงา แม่เสือดำย่องเงียบในเงาไม้ลูกสองตัวเดินตาม หนึ่งดำสนิทอีกตัวมีลายจุด แม่เสือดำ สอนบทเรียนสำคัญที่ไม่มีในตำรา เสียงลมหายใจคือสัญญาณเดียวที่ลูกต้องฟัง เหนือกิ่งไม้สูงลิงกังเริ่มนิทราอย่างไม่รู้ว่าความเงียบเบื้องล่างคือภัยในเงาจันทร์ ลูกเสือลายจุดเริ่มก้าวเร็วเกินไป ใบไม้ไหวเสียงกรอบแกบดังขึ้น เสียงเล็กน้อย คือความผิดพลาดที่อาจหมายถึงความหิวอีกหลายคืน แม่เสือหันกลับจ้องลูกนิ่งแววตาคมสะท้อนแสงจันทร์ ลูกหยุดนิ่งตามคำสอน สายตาเพียงหนึ่งครั้งจากแม่ คือคำเตือนจากประสบการณ์หลายปีในป่า แม่เสือเปลี่ยนทิศย่องอ้อมด้านหลังต้นไม้ใหญ่ชี้แนะ แนวลมให้ลูก เธอพาลูกย่องย้อนลมเงียบกว่าความฝันของเหยื่อ ลูกเสือดำสนิทปีนต้นไม้ใช้กรงเล็บเกี่ยวเปลือกเงียบ ลิงหนึ่งตัวพลิกตัวจากกิ่ง นี่คือช่วงเวลาที่เลือดในกายเริ่มเรียนรู้จังหวะของผู้ล่า การจู่โจมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเสียงพริบเดียว ลิงถูกจับโดยลูกเสือ บทเรียนจบลงด้วยเสียงเงียบ ความสำเร็จแรกเกิดขึ้นในรัตติกาล แม่เสือเดินเข้ามาแตะหัวลูกเบาๆใต้จันทร์เต็มดวง คืนนี้ ป่าสอนให้พวกมันรู้ว่า ชีวิตต้องล่าด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพียงเขี้ยวและกรงเล็บ
ขอบคุณที่รับชมคลิป กดติดตาม กดถูกใจ ขอบคุณมากๆครับ